คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยฮานอยกันต่อ หวยฮานอยเมื่อวานออก หกสองสามสี่เจ็ด หกสองสาม สี่เจ็ด มาเลขสามมาเลขสี่มาเลขเจ็ดมาเลขหกเลขสอง เลขสองเราไม่มีนะครับ ถ้าจับสองศูนย์นี่ใส่กันก็ได้อยู่ จับพลาดไป สูตรที่หนึ่ง มาเลขสาม ถือว่าเลขเด่นเรายังมานะครับ สูตรที่สองมาเลขสี่ สูตรที่สาม มาเลขหก ถ้าจับวินกันก็แตกโอ้ไม่แตกเลขสองไม่มี มาเลขหกมาเลขเจ็ดด้วย เราจะใช้สูตรเดิมในการคำนวณ เพราะเลขเรายังเดิน เพียงแต่ว่าจับไม่ถูก เอามาดูวิธีคิดวิธีทำกันต่อ หกสองสาม สี่เจ็ด สูตรมีอยู่ว่า สิบบนบวกหน่วยบน บวกสิบล่าง ได้เท่าไหร่ก็บวกหกคงที่ จะได้เลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว สิบบนคือเลขสอง หน่วยบนคือเลขสาม สิบล่างคือเลขสี่ สามตำแหน่งนี้นะครับ สองบวกสาม ได้ห้า ห้าบวกสี่ ได้เก้า ก็ใส่เลขเก้า เก้าบวกหกคงที่ ได้สิบห้าก็ใส่เลขห้า เพราะฉะนั้นเลขเด่นของเรา งวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ด ได้เลขเก้าและเลขห้านะครับ ฮานอย วันที่ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกหก ได้เลขเด่น เลขเก้าและเลขห้า สูตรที่สองจะมีเลขเจ็ดเลขแปด สูตรที่สามจะมีเลขสองเลขสี่ แอดก็จะฟันสูตรแรกเหมือนเดิมนะครับพาไปวิ่งไปรูดได้เลย จับชุด เก้า เจ็ดเก้าแปด เก้าสองเก้าสี่ ห้าเจ็ดห้าแปด ห้าสองห้าสี่ แอดก็จะฟันสูตรแรกเหมือนเดิม สี่ชุดเด่นและสี่ชุดรอง หรือใครจะเอาสองสูตรนี้ไปจับกันก็ได้ แต่แอดชอบสูตรแรกมาจับ แต่ส่วนมากเข้าสองสูตรนี่แหละ ก็ได้ตามนี้นะครับ เอาส่วนใครจะดูหวยไทยก็ช่องนี้เลย อ้ายเซียงสตูดิโอใครจะเข้ากลุ่มก็ add ไลน์ตามนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย